พามาช้อปปิ้ง Daiso
นี่ก็หยิบอันนี้ โอ้โห พอเข้า Daiso มาปุ๊บก็นี่ค่ะ เดี๋ยวแพนให้ดูรอบๆก่อนนะ บรรยากาศ Daiso ของที่นี่ ก็จะมีดอกไม้ปลอม เครื่องหอมต่างๆ โอ๊ย ชน นี่อุปกรณ์คอสเพลย์
ของใส่ม้าเหรอ ไม่
เออ แล้วอันนี้อยู่ไหนอะ ของหมา สติกเกอร์ อ๋อ ไปสกรีนผ้า เออ น่ารักว่ะ ซื้ออะไรเหรอคะมะ ซื้ออะไรเหรอคะ
ซื้อเวลาใส่เสื้อผ้าที่ซักแล้วใช่
ที่ใช้แล้วใช่ไหมเออ ที่ใช้แล้วหนูยังไม่ได้ซื้อเลย เออ ซื้อเลยก็ได้
แล้วมาม่าก็อยากได้เวลาเรามาต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยหรือไปต่างประเทศ
มันเล็กไปอ่ะ เออ เอาอย่างนี้ดีกว่าที่ใช้แล้ว
มันดีกว่าเยอะ
ใช่ใช่เอาแบบใช้แล้ว เออ เสื้อผ้าที่ใช้แล้วเนาะ
เนี่ยถุงเนี้ยนี่ใส่อย่างนี้
มันเล็กไป
ไม่มันระบายแล้วมันไม่ขึ้นราบางทีเราเปียกไง
อ๋อ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของเด็กนะ กระเป๋าเด็ก ปวดแขนปวดขาชนกัน พาสเตอร์ แมสใน Daiso แมสเยอะจัง เนี่ยคนที่เนี่ยเขาชอบใช้นี่มากเลยนะคะ มันเป็นวิปแล้วมันเป็นแผ่นเย็น ก็คือเหมือนกับบางทีอาบน้ำเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ใช้แผ่นวิปนี้กัน นนชอบมาก อยู่ไหนเนี่ยไอ้นนท์เนี่ย เฮ้ย อันนี้ดี ซองใส่แมส จะได้ไม่เกะกะเนี่ย ซองเก็บแมส สวย โอ้ อุปกรณ์แคมปิ้ง Daiso นี่ อุปกรณ์แคมปิ้ง เราใส่เครื่องสำอาง เอาอะไรมา มีคนหนวด ที่รัดของ อ๋อ ที่รัดข้อเท้า ผ้า ตะเกียบ
อุ๊ย ลูกเรา
มันไม่มีลาบราดอร์
อ๋อ
นี่ของโฮคุไซ
เออ
รูปโฮคุไซ
ลุงฮก ลุงฮก
กินเอาเปล่า มันตามหาอยู่นะ
อะไร
ขวดบีบที่มีฝาอยู่นะ
เราต้องซื้อขวดเบียร์ไปร้านกาแฟจากญี่ปุ่นเลยเหรอ จริงๆ เราสามารถซื้อจานชามที่ Daiso เลยก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็ทำสวยเหมือนกัน เนี่ย อันนี้ก็ดีนะคะ เป็นแบบ laundry ก็คือแบบใส่ผ้า เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยดีกว่า เดี๋ยวนะ2 เมตร สี่เหลี่ยม2 เมตรซื้อนี้ดีกว่า นนก็คือแบบดูอะไรแปลกๆอ่ะ อย่างที่เราคิดไม่ถึงอ่ะ เช่น ที่ปิดจุก <gasps> มันคืออะไรอ่ะ ที่ปิดจุกเฉยๆเลย นี่คือที่ปิดกล่องนมเหรอ แต่ว่าฉันกินนมไม่หมดขวด
อืม
ฉันก็เลยปิดกล่องเนี่ยเหรอ โอ้ milk carton clip อ๋อ ขวด อ๋อ เอ้ย ใส่ซิปล็อกนี้ก็ได้เลยเหรอ เฮ้ยซื้อไปติดอะไรดิ
อืม มันจะใส่ไว้กับครีมไง
อ๋อ
พวกครีมที่เรา มี
I see I see I see
จะได้แบบเปิดฝาครีมแล้วก็ปิดใช้ได้
ดีอะ ตุ๊กตาผ้าเพ้อผ้าเช็ดหน้า ถุงเท้าเต็มไปหมดเลย เนี่ย โซน packing item หรือโซนดีไซน์นะ ดูสิ สติกเกอร์ อ๋อ พับนก พับนก อือหือ ผูกใส่ของขวัญแล้วของขวัญแพงเลยอ่ะ อือหือ ใครเป็นคนชอบเทปที่นี่คือแบบ นนท์เรียกกันหรือเปล่าคะ อือหือ สติกเกอร์ ตาย กูตาย ซองซิปล็อก อือหือ โอ้ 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 my god โอ้ my god ก็ได้เป็นคนชอบซื้อถุงซิปล็อก ใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่จะซื้อไปไว้ก่อน คือแบบ อย่างเวลามาญี่ปุ่นเงี้ยก็เอายาใส่ถุงซิปล็อกมาเงี้ย โอ้ แล้วลายมันน่ารักอ่ะ สติกเกอร์ด้วย ซื้อเหมือนเด็ก5 ขวบเนาะ นี่ก็คือสติกเกอร์ที่ซื้อ น่ารักนะ มีนี่ด้วย น่าจะเป็นซองใส่เงิน ซองอั่งเปา ใช่ไหม mini envelope โคเรเดมะ เพิ่งให้ตรุษจีนหลานๆไปก็ซื้อไปก่อนนะเพราะว่าปีหน้าจะไม่ไปหาซื้อ ก็คือถ้าซื้อซองตรุษจีนตั้งแต่เดือนกรกฎาก็คือปีหน้าก็คือซองหาย ตอนที่จะให้ซองหลานก็คือไม่รู้ละ หาย โพสต์องโพสต์อิด ไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ เดี๋ยวนะ นี่น่ารัก มีอันเดียวเองเหรอ ปกติมีเยอะกว่านี้นะ Daiso อยู่ฝั่งนี้ เครื่องหัว ผ้าเช็ดแหวน ที่เช็ดแหวนที่อะไร ซื้อไปฝากดีกว่า เอาไปเช็ดประหลอด Made in Japan ด้วย โอ้โห เวลาซื้อ Daiso นะคะ ถ้าชอบต้องทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ถ้าชอบต้องทำอย่างนี้
มาบอกไปจีนแล้วมาก็ซื้อเป็นซองญี่ปุ่นไว้ด้วยกัน
เธอฉันซื้อแล้ว ความจริงอะซองอีซองนั้นอะ
ไอ้ซองอังเปาอ่ะ
เออ พี่แกก็ซื้อซองอ่างเปามานี่ไง นี่ไงหนูซื้อซองอ่างเปามา 1 2 3
ไม่เล่นอะไร
เตนะมา
นั่นซองอ่างเปาเหรอ
ใช่
อ่างเปาอะไรของคุณปกติเนี่ย
น่ารักเดียว อยากได้เงินหนูต้องเอาซองหนูไป
มา
เดี๋ยวจะไปจ่ายเงินแล้วเต็มรถเข็นแล้ว น่ารักเนาะของที่นี่ เฮ้ยอันนี้น่ารักว่ะ เคลือบ LED เหรอ
ใช่แล้ว
หมายถึงเราทำเล็บแล้วเราก็เคลือบนิ้วเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่นะ
เฮ้ยพกพา เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อ๋อ มีถุงเท้าล็อกเลย ติดติด โอเค ทั้งหมด 8,800 เยนนี่ เดี๋ยวเราต้องแปะตรงนี้
ไม่รวมเหรองั้นมาไม่พอเลยนะเนี่ย
เราต้องได้นี้ พี่กัสก็จะซื้อเหมือนกันอะ อยากได้เดี๋ยวเอา
พี่มีเกินไหมเนี่ย
เอาน้องตัวนี้กับน้องตัวนี้ นี่ตะกี้แลกไป1อันได้24ดวงแลกตัวนี้มาตัวหนึ่งเดี๋ยวเราแลกอีกเนาะ
อืม
หนูเป็นมนุษย์วันพุธ ความรู้สึกของหนูตอนนี้คือ เดี๋ยวกูจะซื้อของ Daiso ให้เยอะๆแล้วกูจะเอาทุกตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นนท์ดูสิกันแลกมาให้นนท์ได้ตัวหนึ่งต้องไปแลกอีก
ไม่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 
เยอะๆถึงจะได้
แม่ไม่โป๊ะมาจะเอา
ชอบก็อยากได้